อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายYฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ผมเป็นแค่คนขับรถครับ ผมพูดจริงๆ ณ ที่ม้านั่งตึกวิศวะ คำตอบเดิมๆ จากปากของอัชวินที่ไม่ว่าจะถูกยิงคำถามอะไรมาสักกี่คำถาม พวกเหล่าบรรดาเพื่อนสนิทของคุณชายก็ได้รับแต่คำตอบเดิมๆแบบนี้เช่นเคย อัชวินถูกลุมล้อมด้วยเหล่าคุณชายเพื่อนสนิทของคุณชายดิเรนที่ดั้นด้นเดินมาหาคำตอบถึงคณะวิศวะ แต่ก็เปล่าประโยชน์ เพราะได้แต่คำตอบเดิมๆทุกคำ แกจะบอกว่าแกมีพี่ดีออเป็นนายจ้าง พี่ดีออเขาจ้างให้แกมาเป็นแค่คนขับรถที่คอยรับส่งดิเรน แค่นั้น ครับ ผมเป็นแค่คนขับรถจริงๆ อัชวินตอบโดยไม่ได้มองหน้าคนถามเลยด้วยซ้ำ เขาได้แต่ก้มหน้าอ่านหนังสือต่อไปเรื่อยๆ ผิดกับเจนี่ ที่เอาแต่จ้องมองและลูบไล้เหล่าบรรดาหนุ่มๆคนนั้นที คนนี้ที อ้อยอิ่งอรชรอ้อนแอ้น ตามประสาคนชอบชายหนุ่มรูปงาม แต่ก็ถูกปัดไม้ปัดมือให้หนีออกห่างตลอดเวลา ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้ ก็ต้องไปรับกลับวังบุรพาสินะ ครับ ถูกแล้วครับ อืม งั้นก็ตามนั้น กราฟถามคำถามสุดท้ายก่อนลุกออกจากตรงนั้น แล้วพาเพื่อนๆของเขากลับคณะบริหารธุรกิจไปโดยไม่เซ้าซี้อะไรต่ออีก กลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า นี่คือความคิดของเขา สุดหล่อ สุดหล่อ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไป โถเอ้ย มาให้ชื่นชมสมใจแล้วก็ตีจาก เพื่อนๆคุณชายนี่หล่อๆทั้งนั้นเลยนะแก อืม หล่อ อัชวินตอบสั้นๆ ในขณะที่เจนนี่ มองตามแผ่นหลังของพวกเขาเหล่านั้นด้วยสายตาหยาดเยิ้ม พอได้สติเจนนี่ก็หันกลับมาจ้องเขม็งใส่เพื่อนรักของตนทันที เรื่องของแกกับคุณชายนี่มันยังไง ฉันว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว เล่ามา รีบอ่านหนังสือเถอะนะ พรุ่งนี้มีสอบ โอเคไหม อัชวินพูดตัดบทเพื่อที่ เขาจะได้หยุดคำถามของเพื่อนที่กำลังอยากรู้ จนไม่เป็นอันอ่านหนังสือ แม้ว่าอีกฝ่ายจะพยายามคะยั้นคะยอถาม แต่อัชวินก็ได้แต่ส่ายหน้าและปฏิเสธออกไปตามเดิม ที่หน้าตึกคณะบริหาร อัชวินมาก่อนเวลาเสมอ นอกจากจะเลิกเรียนทีหลังก็ต้องบอกให้รู้กันก่อน ถ้าเป็นอย่างนั้น ดีออจะต้องให้ในเพิ่มเป็นคนมารับคุณชาย อัชวินจอดรถเรียบร้อยแล้ว จึงเดินมาคอยอยู่ที่ทางเข้าออกคณะ ที่ที่เขาคิดว่าคุณชายจะต้องเจอเขาได้ง่ายๆ เออ อาม อามจริงๆด้วยอ่ะ เสียงเรียกของผู้ชายร่างสูง หุ่นนักกีฬา ที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาอัชวิน อีกฝ่ายกำลังคิดเหมือนว่าเขาเคยเจอที่ไหนมาก่อน อ๋อ เขาคือต้น รุ่นพี่ที่เคยเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกัน และตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ปีสี่ในคณะวิศวะของอัศวิน สังเกตได้จากเสื้อช็อปที่ใส่อยู่ในตอนนี้ พี่ต้น ไม่ได้เจอกันตั้งนาน อามสบายดีไหม ครับ ผมสบายดี อัชวินเริ่มลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต จึงพอจะจำได้ว่า สมัยมัธยมต้น ผู้ชายคนนี้เคยเข้ามาสารภาพรักกับเขานี่นา เขาตอบอีกฝ่ายออกไปด้วยสีหน้านิ่งๆ แต่ต้นนั้นยิ้มจนแก้มแทบแตก ราวกับว่าดีใจเหลือเกิน ที่ได้พบกับเขาในวันนี้ อาม อามดูดีขึ้นมากเลยนะ ต้นกวาดสายตาสำรวจไปโดยรอบ พร้อมกับรอยยิ้มไม่หุบขอบคุณครับ พี่ดีใจมากเลยนะเนี่ย ที่ได้เจอกับอาม ยังใช้เบอร์เดิมอยู่หรือเปล่า พี่ พี่เคยมีเบอร์อาร์มด้วยเหรอครับ อัชวินถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำจนอีกฝ่ายหุบยิ้มเข้าหากัน ใช่ เขาไม่เคยมี เพราะอีกคนไม่เคยให้เบอร์เขาเลย ไม่ว่าจะถูกขอสักกี่ครั้งก็ตาม เอ๊ะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้นขอใหม่ ตรงนี้เลยได้ไหม อัชวินลอบถอนหายใจกับความตีหน้ามึนของอีกคน แล้วจะให้ปฏิเสธอีกสักครั้ง สักกี่ครั้งถึงจะพอใจ เออ ไม่ได้ครับ อาม พี่ขอเบอร์เธอนะ พี่ไม่ได้คิดอะไรแล้ว ในฐานะรุ่นพี่กับรุ่นน้องกัน ก็ไม่ได้เหรอ เราอยู่คณะเดียวกันนะอาม เฮ้ยเซาซีจริง ครับ งั้นให้ก็ได้ เฮ้ยจนได้นะเจ้าอาม จริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้ แต่ก็ยากเกินไปที่จะปฏิเสธ ถ้าบอกว่าในฐานะรุ่นพี่โรงเรียนเก่าก็โอเค เขายื่นโทรศัพท์มือถือให้อัชวินพิมพ์เบอร์ลงไปในโทรศัพท์ของตัวเอง อัชวินยักไหล่หนึ่งครั้ง ก่อนจะรับเอามาเพื่อพิมพ์เบอร์ของตัวเองแล้วยื่นกลับคืนไป ดีเลน นั่นคนขับรถแกกับแฟนเขาหรือเปล่าวะ กราฟชี้นำให้ดีเลนหันไปมองแล้วหันกลับมายักคิ้วหลิ่วตาให้กับเพื่อนร่วมทีม เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติการในการวางแผนในครั้งนี้ ดีเรนหันไปมองตามที่กราฟบอกแล้วนิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะหยุดทำเป็นกดน้ำอัดลมที่ตู้กดน้ำระหว่างทาง ดีเลนกระดกกระป๋องน้ำอัดลมขึ้นดื่มแต่สายตามองตรงไปที่อัชวินอยู่ตลอดเวลา อาม อามมีแฟนหรือยังอะ แล้วกระป๋องน้ำอัดลมก็ถูกดีเลน กดจนบี้แบน น้ำอัดลมที่ยังเหลืออยู่พวยพุ่งออกมาด้วยแรงที่มากพอดู สายตาของดีเลนจับจ้องไปที่ใบหน้าของอัชวิน คล้ายกับว่า กำลังจะเฝ้ารอคำตอบ ว่าอัชวินจะตอบออกมาว่าอย่างไร พี่ต้นถามทำไมครับ ไหนบอกว่า ไม่ได้คิดอะไรแล้วไง โธ่อาม อามก็รู้ว่าพี่ชอบอามมาตั้งนานแล้ว ดีแลนบีบกระป๋องน้ำอัดลมนั้นจนบุบบี้ แทบจะแหลกคามือของเขาอยู่แล้ว ก่อนจะก้าวขากะจะพุ่งเข้าไปหาสองคนที่กำลังสนทนากันอยู่ตรงหน้า แต่ก็ถูกกราฟดึงแขนเอาไว้ได้ทัน เอ๋ ใจเย็นคุณชาย รอฟังก่อน พี่ต้นครับ อามบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าอามมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ไอ้คุณชายนั่นน่ะเหรอ มันสูงส่งจะตายไปนะอาม อามชอบมันมาตั้งนานแล้ว อามยังไม่เลิกชอบมันอีกเหรอ มันไม่มีวัน ลดตัวลงมาชอบอามหรอกนะ ถึงจะเป็นอย่างนั้น อามก็ไม่มีวันชอบพี่ และอีกอย่างนะครับ อย่ามาว่าคุณชายต่อหน้าอาม อามไม่ชอบ พี่กลับไปเถอะครับ อาม อามเออ พี่ขอโทษ พี่แค่อยากปกป้องอาม พี่อยากดูแลอามนะ ไว้ แล้วพี่จะโทรหานะอาม ดิเลนอดกั้นอารมณ์ของเขา ไม่อยู่อีกต่อไปแล้ว เขาสะบัดแขนออกจากมือของกราฟ แล้วเดินพรวดพราดเข้าไปหาทั้งสองคนที่อยู่ตรงหน้านั้น ด้วยความไวแสง อาม คุณชาย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวาย ที่ปริยวิทย์นำมาอ่านให้ได้หายคิดถึงนะครับ นิยายวายที่อ่านจบไปเมื่อสักครู่นี้มาจากนิยายวายเรื่องแผนรักแผนร้ายจับคุณชายมาเป็นแฟนนั่นเองครับ บทที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้มาจากบทที่สามสิบที่มีชื่อว่า ผมเป็นแค่คนขับรถครับ ใครที่คิดถึงเจ้าอามกับคุณชายดีเดนก็ กดเข้าไปรับฟังนิยายวายเรื่องนี้ได้ใน เพริศนิยายวายที่มีชื่อเรื่องว่าแผนรักแผนร้ายจับคุณชายมาเป็นแฟนนะครับ ใครที่อยากฟังรวดเดียวจบแบบตั้งแต่ต้นจนจบก็อย่าลืมกดเข้าไปฟังนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนปริยวิทย์จะนำนิยายวายเรื่องไหนมาอ่านให้ได้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายครับ